Aristosoft สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของโปรแกรม Aristo Carcare นะครับที่เป็น สำหรับศูนย์บริการล้างรถนะครับ ซึ่งจะมีเวอร์ชันที่เป็นเดสก์ท็อปที่สำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ทั่วไป แล้วก็Notebook ทั่วไป หรือว่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็น ลักษณะเหมือนกับตัว mobile นะครับให้น้องพนักงานเนี่ยรับรถบนมือถือได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันทีละตอนนะครับ ก็คือโดยเบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับ คุณสมบัติของคือว่าเราสามารถที่จะสร้าง รายการล้างรถต่างๆ ได้ เช่นว่าเราจะมีโปรแกรมล้างรถดูดฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถสร้างรายการขึ้นมาได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างรายการว่าล้างรถเนี่ยนะครับมีโปรแกรมอะไรบ้าง เป็นรถไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เนี่ยเราสามารถตั้งราคาของเราได้เองนะครับ พอเราตั้งราคาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวโปรแกรมก็สามารถจะสร้างรายการพวกเครื่องดื่ม หรือว่าเป็นขนมก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะสร้างเป็นตัวอย่างเพื่อให้ดูนะครับ ก็คือจะมีพวกเครื่องดื่ม น้ำดื่ม ขนมกาแฟ หรือว่าจะเป็นนะครับเค้กกาแฟนะครับ เราก็สามารถจะสร้างได้นะครับ ในเวอร์ชันของเดสก์ท็อปเนี่ยใช้งานไม่ยากนะครับ เราก็พอเมื่อเราตั้งรายการสินค้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเวลาตอนที่รับรถนะครับ สมมติกรณีที่ไม่มี mobile นะครับ เราสามารถที่จะ เราก็กดปุ่มสร้างได้เลย แล้วเราก็เลือก ตัวรถของลูกค้าได้นะครับ ว่ารถสมมติถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเลือกรายการพวกของสมาชิกได้ สมมุติแค่คีย์กอทอรถก็พอแล้วนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่า เป็นรถจะมาล้างรถเป็นแบบไหน ซึ่งตรงนี้เราต้องสร้างเองก่อนนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถ เลือกน้ำที่ลูกค้าจะสั่งได้ กรณีถ้าต้องการจะขายน้ำด้วย สามารถที่จะขายน้ำได้ เช่นว่า ไอเอสเปรสโซ่คือเอสเปรสโซ่เย็นแล้วก็น้ำดื่มนะครับ เราสามารถที่จะกดพิมพ์ออกมาเป็นใบรับรถได้นะครับ หน้าตาใบรับรถเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าตาได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถไปปรับอีกทีนึงได้นะครับ ใส่โลโก้เราสามารถใส่ได้ นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มคิดเงินเลย หน้าตาคิดเงินก็สามารถที่จะ ต่อกับอุปกรณ์ POS ได้นะครับ รับรถรับเงินทอนเงิน ลิ้นชักเก็บเงินเตะนะครับ เราสามารถที่จะ ใช้งานตัวนี้แบบ PC ได้แบบง่ายๆ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการ ใช้งานบนมือถือนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้งานบนมือถือกันนะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอันนี้คือบนมือถือนะครับ ข้อมูลบนมือถือกับ ตัว PC จะเชื่อมโยงหากันนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราจะมีน้องพนักงานรับรถบนมือถือนะครับ โดยที่ว่า น้องก็จะทำการล็อกอินเข้ามานะครับ ใส่ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกเลย อันนี้คือข้อมูลเดียวกันกับตัว PC เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกรายการสมมุติว่าถ้ามีกทรถอยู่แล้ว เราก็เลือกเลย หรือว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่เรากดปุ่มเพิ่ม รายการลูกค้าใหม่ได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่ลูกค้าต้องการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ อันนี้ผมขอสาธิตเป็นแบบลูกค้าแบบที่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกทรถที่เราเคยบันทึกไว้แล้วนะครับ วันนี้เขาจะมาทำอะไรครับ ล้างรถนะครับ แล้วเราก็มาดูเลยครับ ล้างรถตัวไหนครับ สมมุติล้างสีดูดฝุ่นนะครับ ล้างห้องเครื่องด้วยนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ บันทึกเอาไว้ แล้วทุกลูกค้าจะต้องการสั่งน้ำด้วยเราก็กดปุ่มเป็นเครื่องดื่มร้อนนะครับเครื่องดื่มร้อนแล้วเราก็เลือกเลยนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือรายการด้านบนที่ลูกค้าสั่งไว้แล้วนะครับ เราก็เลือกเลยสมมุติว่าเอาเป็น hot espresso นะครับเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ แล้วก็บันทึกไว้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็น2บรรทัดและต้องการจะสั่งขนมเพิ่ม เราก็เลือกขนมได้เลยนะครับ ค้นหานะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกเอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็กดปุ่ม สมมุติว่าลูกค้าโอเคแค่นี้ละ กดปุ่มคำว่ายืนยันนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกบิลเลยนะครับ บันทึกบิลเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ข้อมูลบิลหมายเลข7เนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาสู่ที่ ตรง PC ได้เลยนะครับ บน PC ก็จะเห็นรายการบิล 7 ที่จะเข้ามาแล้วนะครับ เวลาตัวลูกค้าล้างรถเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็สามารถกดปุ่มมาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ที่ตรงในออฟฟิศได้นะครับ ก็ปริ้นใบเสร็จให้ลูกค้ารับเงินทอนเงินก็ปกติเลยครับ รับเงินสดมาสมมุติรับมา 500 บาท นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่มปิดบิลเลย ยอดเงินก็จะวิ่งเข้าสู่รายงานรายได้ทันทีนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเราใช้มือถือเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะดูรายงานบนมือถือได้นะครับ ก็บน PC เนี่ยดูได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากรณีถ้าเกิดว่าทางผู้บริหารอยู่ข้างนอกนะครับ สามารถดูรายงานผ่านมือถือได้เลยว่าวันนี้ยอดรายได้ตั้งแต่ช่วงวันที่จนถึงวันที่ หรือจะดูแค่วันเดียวก็ได้นะครับ เราดูจากช่วงทั้งเดือนก็ได้นะครับแล้วกดปุ่มคำว่าค้นหานะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาเลย อันนี้เป็นข้อมูลสมมุติขึ้นมานะครับ ที่ผมทำการเปิดบิลไว้แล้ว 3 บิลนะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ เราสามารถดู report ได้แบบ real time เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปข้อมูลแนะนำโปรแกรมคาร์แคร์เบื้องต้นนะครับ วันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ